สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะนี่วันนี้เปิดภาพมาที่ภาพก่อนทำนะคะ ก็เคสนี้เป็นเคสเสริมจมูกใหม่ของคุณหมอโดเลยนะคะ อันนี้คือเพิ่งเสริมเสร็จทันทีเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ว่าหลังเสริมเสร็จเนี่ยเป็นยังไงนะ เคสนี้นะคะเป็นเคสที่จมูกหมูเนี่ยปลายเนี่ยคือจมูกหมูค่อนข้างมากเลยนะอ่ะดูหน้าตรงด้านตรงคือนี่เลยจมูกหมูค่อนข้างชัดเจนนะคะ ปลายปัด เลยนะคะ คุณหมอเขียนไว้นะเรามาดูด้านรูปด้านข้างบ้างนะคะ อันนี้เป็นเคสที่แบบลักษณะเนื้อค่อนข้างน้อยเลยนะคะ เห็นไหมชัดเจนแล้วก็มีความเป็นแอ่งตรงนี้นะคะ จมูกสั้นนะเคสนี้นะคะใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าหลังทำเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะทุกคน เดี๋ยวมีภาพผ้าเขียวมาให้ชมกันด้วยนะคะ เรามาชมภาพผ้าเขียวก่อนทำกันดีกว่า นี่เลยนะคะทุกคน อันนี้คือก่อนทำนะคะ เป็นผ้าเขียวก่อนทำนะ ก็จะสังเกตได้เลยนะว่าเนี่ยเป็นเคสที่จมูกหมูนะคะ เนื้อน้อยมากๆ เพราะตรงเนี้ยเป็นแอ่งนะ ตรงนี้ก็จะทำโด่งมากไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นเคสประมาณนี้นะ แต่ก็เราก็จะไม่ฝืนเนื้อนะ ทำได้ คุณหมอก็ไม่ฝืนเนื้อ แล้วก็ปลายนะคะ ก็จะใช้เป็นเทคนิคนะคะ เพิ่มเนื้อเยื่อเทียมรองปลายพร้อมเย็บ interdome นะคะ จะทำให้ปลายดูเรียวสวย แล้วก็ที่สำคัญปลอดภัยด้วยนะทุกคน ใครที่เอ๊ะ เป็นเคสแบบนี้ จมูกฉันก็หมูเหมือนกันนะคะ เนื้อน้อยทำได้ไหม วันนี้เมย์พามาชมให้เห็นกันเลยนะคะ เดี๋ยวเอาภาพเทียบเลย นี่เลย อันนี้คือหลังเสร็จทันทีเดี๋ยว มันค่อนข้างสะท้อนนะคะทุกคนนะ อันนี้คือหลังเสริมเสร็จทันทีนะคะ อาจจะมีความสะท้อนนะ แต่ก็จะเห็นมีความเห็นได้อยู่นะทุกคนว่าต่างมาก เพราะว่าพุ่งมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเทียบภาพนี้ได้ โอเค นี่ อันนี้คือหลังเสริมเสร็จทันทีนะคะ ทุกคน เป็นยังไงมั่ง เมื่อกี้คือต่างกันมากเลยนะ อยากจะบอกว่าต่างกันมากๆเลยนะคะ จากจมูกที่แบบปลายดูหมูนะคะ ดูใหญ่นะ ตรงนี้คือแบบดูเรียวขึ้นมา ปีกดูเล็กลงด้วย แล้วก็ช่วงสันหัวตาตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยเนาะ ช่วงนี้ก็คือดูสูงขึ้นมาเลยนะคะ รับกับใบหน้ามากๆเลยนะ เดี๋ยวให้ชมภาพนี้กันนิดนึง นี่สวยมากๆซูมให้ดูใกล้ๆว่าทรงสวยมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือบวมช้ำน้อยมาก แทบจะไม่บวมช้ำเลยนะทุกคน นี่สวยมากๆดูเคสนี้เห็นไหมว่าปลายคือเปลี่ยนไปเลย จมูกดูยาวขึ้นมา สันหัวตาดู slope สวยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวให้น้องดันคนไข้ขึ้นมาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะ อ๋อ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเปิดผ้าเขียวเอาขึ้นสุดเลยนะ อันนี้สุดยัง โอเค ตัวเองเดี๋ยวขยับนั่งหลังตรงนิดนึงนะคะ โอเคเลยตัวเองเชิดหน้าให้เขาหน่อยนะ เงยหน้าเชิดมัน เป็นยังไงคะ หลังเสริมเสร็จตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น หายแล้วยัง
หายแล้วค่ะ
หายแล้วเนาะ เจ็บไหมคะ ให้ความเจ็บเต็ม10 ตัวเองให้คะแนนประมาณเท่าไหร่
ให้แค่7 7.5
7.5 อันนี้คือแบบเจ็บยาชาไหม ใช่ไหมตอนยาชานี่คือเจ็บสุดไหมคะ
ค่ะ น่าจะไม่อะค่ะ
น่าจะไม่เหรอ โอเคค่ะ นี่อันนี้คือทรงหลังเสริมเสร็จทันทีนะคะ ทุกคนคือสวยมากๆจากเคสที่เป็นเคสจมูกหมูนะคะ ก็คือตอนนี้เราก็คือใช้เทคนิคนะคะ รองเนื้อเยื่อเทียมเนาะแล้วก็เย็บ interdome นะคะทำให้จมูกนะคะ ที่ตรงปลายเนี่ยที่เมย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าเป็นเคสจมูกหมูนะ ตรงนี้ทำให้ปลายดูเรียวขึ้น แล้วก็ดูเล็กขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนี่ทรงสวยมากๆอ่ะดูซูมใกล้ๆเนี่ยคือทรงสวยมากรับกับหน้าคือหน้าพี่เขาเปลี่ยนไปเลย นี่เลยอ่ะเดี๋ยวเรา ดูด้านข้างกันนะคะทุกคนปูแก้มเขานะเห็นไหมคือเปลี่ยนมากๆจากหัวตาตอนแรกที่ไม่มีนะทุกคนนี่เลยหัวตาตรงนี้นะคะ นี่เลยนะก็คือไม่มีเนาะแล้วก็เพิ่มเป็นสัน slope ขึ้นมาปลายดูแบบละมุนมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ถ้าใครลังเลนะอย่ามัวลังเล อันนี้คุณพี่ชื่ออะไรคะสอบถามนิดนึง
บีค่ะ
ชื่อบีนะคะ นี่เลยมาจากที่ไหนคะเนี่ย
จากกบินค่ะ
จากกันอ๋ออยู่ใกล้ๆกันนี่เองเนาะเป็นไงบ้างเห็นตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะชอบไหม
ค่ะ <laughs> ชอบค่ะ
ชอบเนาะทรงสวยใช่ไหมคะถูกใจเลย
ค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะเข้ากับหน้ามากเลย
ใช่เลยคือละมุนมากหน้าเปลี่ยนเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวให้พี่บีฝากกันสักนิดนึงว่าใครที่สนใจอยากเสริมจมูกฝากหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าสนใจมาที่คลินิกได้นะคะราคาไม่แพงด้วยค่ะคุณหมอมือเบาและใจดีมากเลยค่ะ
ค่ะ ทรงออกมาสวยแบบนี้เลยนะคะสวยมากๆนี่เลยเดี๋ยวยังไงเราลองมาติดตามกันว่าหลัง7วัน14วันเนาะทรงจะสวยละมุนขนาดไหนโอเคเดี๋ยวให้พี่บีบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ